สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อ ถ้าคุณงอนเขาจะทำยังไง อ่ะ คนที่คุณนึกถึงอยู่ในตอนนี้นะคะ ถ้าคุณงอนเขาจะทำยังไง ขอแอบดูลักษณะนิสัยพื้นฐานของเขาก่อนนะ ว่าเขาเป็นคนยังไง อืม มีราศี มีลัคนาหรือราศีนะคะ มีพฤษภ แล้วก็มีราศีธาตุไฟ เมษ สิงห์ ธนู แล้วก็มีธาตุน้ำ เอ่อ มีน กรกฎ พิจิก คนนี้เนี่ย เอาจริงๆเขาเป็นคนแบบ ค่อนข้างมีอีโก้นะ มีอีโก้แล้วก็มีความแบบ <laughs> มีความ เหมือนต้องเอาชนะให้ได้อะ เป็นคนที่ไม่ค่อยยอม ไม่ค่อยยอมแพ้ ไม่ค่อยยอมใครอะ แต่ว่า แต่ว่าด้วยความที่ไพ่อะ มันไม่ใช่เป็นแบบ ธาตุไฟขึ้นมาแบบร้อนแรงขนาดนั้น มันยังมีความ drop อยู่ คือเขาก็ ก็ยังไม่ถึงกับสุดทาง ไม่ถึงกับแบบว่า อีโก้สูงปรี๊ด หรือว่าเป็นคนที่เอาแต่ใจ หรือเป็นคนอารมณ์ร้อนอะไรขนาดนั้น ดูดูแล้วเนี่ย เขาอะค่อนข้างจะมีความเป็นผู้ใหญ่ ตอน ตอนช่วงวัย วัยรุ่นหนุ่มสาวอะ คนเนี้ยน่าจะเป็นคนที่ ค่อนข้างจะ หัวรั้น หัวดื้อ เอาแต่ใจอยู่เหมือนกัน แล้วก็น่าจะเป็นคนใจร้อนอยู่ แต่ว่าด้วยความที่โตขึ้นนะคะ ถ้าเขาโตขึ้น ถ้าเขาอยู่ในช่วงที่แบบ สามสิบอัพขึ้นไปอะนะ เขาจะนิ่งขึ้น เขาจะมีความนิ่งขึ้น แล้วเขาก็จะมีความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ มีความโต ความคิดความอ่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ อืม แต่คนนี้เขาเป็นคนเก่ง เป็นคนฉลาด เป็นนักวิชาการก็ได้นะ เก่งในเชิงของวิชาการก็ได้เหมือนกัน เป็น สามารถเป็นแบบ วิศวกร เป็นนักวิชาการ เอ่อ เป็นครูบาอาจารย์ สอนมหาลัยอะไรอย่างเงี้ยได้เลยนะ ความเก่งของเขาอะ แล้วก็ ดูเหมือนเป็นคนที่ จะประสบความสำเร็จในเรื่องหน้าที่การงานค่อนข้างค่อนข้างดีด้วย ตัวเขาก็มีความ มีความอ่อนโยนอยู่ในใจนะคะ แต่ อาจจะแสดงออกมาน้อย อืม ดูเป็นคนไม่ค่อย ไม่ค่อย อาจจะไม่ค่อยหวือหวาเท่าไหร่นัก ไม่ได้หวานอะไรมากมายนักอะ แต่ก็มีมุมน่ารักบ้าง เป็นบางโอกาส ก็พอจะทำให้คุณยิ้มได้บ้างอะ เพราะว่าคนเนี้ย เขาอาจจะไม่ได้แบบแสดงความรักแบบพร่ำเพรื่อ ไม่ได้แสดง เอ่อ ความโรแมนติกออกมาแบบตลอดเวลา แต่เวลาที่เขาทำอะไรสักครั้งหนึ่งเนี่ย มันจะแบบ มันจะปังอะ มันจะแบบโดนใจ มันจะทำให้คุณแบบ เฮ้ย น่ารักอะ อะไรอย่างเงี้ย อืม นานๆทำที แต่ทำแล้วแบบ แล้วมัน มันได้อะ มันได้คะแนนอะ มัน มันโดนอะไรอย่างเงี้ย อืม เขาเป็นคนฉลาดด้วยแหละ เขาก็เลยรู้จังหวะ รู้เวลาด้วย <laughs> โอเค อันนี้คือลักษณะของเขา เออ จริงๆเขามีความเจ้าชู้อยู่นิดนึงนะ มีความเจ้าชู้อยู่ในตัวนะ แต่ว่า ตามอายุนะ ถ้าช่วงเด็กๆอะไรเงี้ย อาจจะแบบ อาจจะเจ้าชู้หน่อย แต่พอโตขึ้นมาเนี่ยมันอาจจะแผ่วลงไป เออ แบบตามวัย ตามอายุ ตามประสบการณ์ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม ทีนี้มาดูกันว่าแล้วถ้าเวลาคุณงอนอ่ะ เขาจะทำยังไง กับคนแบบนี้ คนที่ใส่แบบนี้ ถ้าคุณงอนเขาจะทำยังไงนะ โอ้ Ten of Wands Five of Pentacles Eight of Pentacles อืม Judgment Ace of Wands โอเค ดีใจด้วยนะ ถ้าคุณงอนเนี่ย เขาก็จะยอมคุณ คือถ้า ถ้าอะไรที่คุณไม่พอใจ ถ้าอะไรที่ทำให้คุณโกรธ ทำให้คุณโมโห อะไรอย่างเงี้ย ต่อให้ ต่อให้เขารู้สึกแบบลำบากใจ หรือรู้สึกแบบ ความคิดของเขามันขัดกับคุณอะความคิดเห็นไม่ตรงกันอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าแบบพอคุณงอน พอคุณไม่พอใจ เขาก็จะแบบ อ่ะอ่ะยอมก็ได้อะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะยอมคุณอะ ผู้อ่านรู้สึกว่าเขายอมคุณมากๆเลยด้วย แล้วก็แบบ แล้วเขา เขาโอ๋คุณน่ะ ถ้าคุณงอน เขาก็จะแบบตามง้อ ตามตื้อ ถ้าคุณไล่เขาไป เขาก็จะแบบโอเค ก็จะอยู่ห่างๆ ก็จะอยู่ห่างๆแบบห่วงๆ รอให้คุณหายงอนหายโกรธ แต่ว่าไม่ใช่ว่าหายไปเลยนะ คือถ้าคุณไล่เขาไม่ให้เขาเข้าใกล้อะไรอย่างเงี้ย แบบออกไปไม่อยากเห็นหน้าอะไรอย่างเงี้ย แบบด้วยความงอนน่ะ เขาก็จะแบบอ่ะยอมยอมให้คุณอยู่คนเดียว แบบคุณอยากทำอะไรคุณทำไป คุณอยากอยู่กับเพื่อน อยากทำนู่นทำนี่ โดยที่ไม่มีเขาอ่ะคุณทำไป แต่เขาก็จะคอยแอบดู แอบส่องแอบมองแบบอยู่ห่างๆค่ะ รอให้คุณอารมณ์ดี รอให้คุณใจเย็น แล้วแบบหาจังหวะหาเวลาที่จะแบบ เข้าไป คือเขาไม่ยอมแพ้นะ ถ้าเขาถอย ถ้าเขาแบบไม่ตื้อคุณตลอดเวลา คนเนี้ยไม่ได้แบบว่าถ้าถ้าคุณงอนแล้วแบบจะตามตื้อตลอด ถ้าคุณแบบ no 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 ไม่ยกโทษให้อะไรอย่างเงี้ย ถ้าคุณยังดื้อ ถ้าคุณยังรั้นอยู่อย่างเงี้ย เขาก็จะแบบมีมีจังหวะที่ถอยให้คุณแบบได้อยู่ของคุณไปนะคะ แบบไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวอะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาจะหายไปเลย ไม่ได้หมายความว่าเขาจะทิ้งคุณไปเลยอะไรอย่างงี้นะ แค่ รอดูว่าเออเมื่อไหร่คุณจะอารมณ์ดีขึ้น ให้คุณได้แบบทำอะไรที่คุณสบายใจ เผื่อคุณจะอารมณ์ดี เผื่อคุณจะหายโกรธอะไรอย่างเงี้ย เผื่อคุณจะลืมเรื่องราวที่แบบทะเลาะกัน เรื่องที่คุณงอนอยู่อะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาค่อยเข้าไปใหม่ ค่อยเข้าไปใหม่อีกที เขาจะหาจังหวะ นะคะ แล้วก็จะแบบไปเอาอกเอาใจคุณ อืม ใช้วิธีสารพัด ใช้วิธีที่สร้างสรรค์ สรรหาวิธีอะไรต่างๆนะคะ ที่จะเอามา หลอกล่อ <laughs> หรือมาเอาอกเอาใจคุณ ให้คุณแบบยอมยกโทษให้ ให้คุณหายงอน <laughs> แต่ผู้อ่านรู้สึกว่าคนเนี้ยเขายอมคุณมากๆค่ะ เนี่ยต่อให้มันเหมือนแบบเนี่ย คุณดูไพ่นะ หนักมากเลยนะ เขาแบก เขาแบกเด็กสองคนเอาไว้บนหลังเนี้ย แต่ถามว่าเขายอมไหม เขาก็ยอมแบกอะ่ะ มันก็เหมือนกับ คนที่คุณนึกถึงอยู่ คนที่คุณถามถึงอยู่ ก็คือเขายอมคุณทั้งๆที่ตัวเขาเองก็รู้สึกว่าลำบาก ตัวเขาเองก็ไม่ได้รู้สึกสบายใจหรือว่าแบบ ถ้ามีแบบเรื่องที่ทะเลาะกัน เรื่องที่แบบความเห็นไม่ไม่ตรงกันอะไรอย่างเงี้ย ไอ้ที่เขายอมคุณอ่ะไม่ได้หมายความว่าเขาคล้อยตามคุณแล้วหรือว่า เขาคิดเห็นเหมือนกันกับคุณแล้วนะ ถึงเขาจะรู้สึกแบบ มันไม่ใช่อ่ะ มันมันไม่ใช่อย่างที่คุณคิดอ่ะ มันไม่ใช่แบบนั้น แล้วเขาก็ไม่เห็นด้วยมากๆเลย แต่ว่า อ่ะ ก็ได้ ยอมก็ได้ ถึงเขาจะอึดอัด ถึงเขาจะลำบากใจอ่ะ อืม เขาก็จะยอมคุณ แต่ผู้อ่านจะบอกไว้ก่อนนะว่า ถ้า ถ้าเขายอมคุณขนาดนี้แล้วอ่ะ คุณเองอ่ะ ก็ต้อง ก็ต้อง เอ่อ ทบทวนตัวเองด้วยนะคะ ว่าอย่าเอาแต่ใจมากเกินไป ไม่ใช่เรื่องอะไร ฉันก็จะแบบเอาแต่ใจในเมื่อเขายอมฉัน ฉันก็จะเอาแต่ใจของฉันแบบนี้แหละ เขาต้องยอมฉันทุกเรื่องอะไรแบบเนี้ย มันก็ไม่ดี เพราะว่าวันหนึ่งอ่ะ คนเราอ่ะ มันก็อาจจะมี อาจจะมี เอ่อ ขอบเขตของตัวเองเนาะ ถ้าวันหนึ่งความอดทนของเขามัน มันไปถึงจุดสิ้นสุด เขาก็อาจจะแบบ ขาดผึงเลย เหมือนเส้น เส้นด้ายที่แบบมันตึงสุดๆแล้วอะ มันตึงกว่านี้อีกไม่ได้แล้วอะ มันก็ขาดอย่างเงี้ย แล้วคุณอาจจะแบบ งง เออไปเลยว่าแบบ อ้าว ทำไมอะ ทุกทีก็ยอมฉันตลอดนี่ แล้วอยู่ๆทำไม ทำไมครั้งนี้ไม่ยอมอยู่ๆครั้งนี้หายไปเลย ไม่ ไม่ นอกจากไม่ง้อแล้วคือ คือหายตัวไปเลย เงียบไปเลย เดินออกจากชีวิตไปเลยอะไรอย่างเงี้ย เออ ให้ระวังนะ เพราะผู้อ่านรู้สึกว่า เขาจะไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยบ่นคุณอะ เหมือนแบบ อะไรก็ อ่ะ ตามใจ อะไรที่ทำให้คุณสบายใจก็ ก็ยอมยอมไปอะ แต่ถ้ามันมากเกินไปวันหนึ่งอะ เนี่ย เพราะว่ามันเป็นสิบไม้แล้วมัน มันมาสุดทางแล้วอะนะคะ คือเขา เขาก็จะแบบยอมไปจนสุดนั่นแหละ จนสุดความสามารถ จนสุดความอดทนของเขาอะ แต่ความอดทนของคนมันก็จะมีขีดจำกัดไม่เท่ากันนะ อันนี้เตือนให้ระวังนะคะ เออ ถ้าสมมุติว่าวันหนึ่งมัน มันไปถึงจุดนั้นแล้วเนี่ย เขาอาจจะแบบหายไปจากชีวิตคุณเลย แล้วคุณจะรู้สึกว่า มารู้สึกเสียดาย รู้สึกเสียใจทีหลัง อืม อาจจะไม่มีใครยอมคุณขนาดนี้อีกแล้วก็ได้ อ่ะ โอเค แต่ยังไงนะ ถ้าตามหัวข้อวันนี้นะคะ ถ้าคุณงอนเขาจะทำไง เขาจะตามง้อ เขาจะยอมคุณ จะยอมทำให้คุณสบายใจ อะไรที่คุณสบายใจ เขายอมให้ได้นะคะ ยอมหมดแหละ อืม ก็จะเอาอกเอาใจ แล้วก็ไม่ยอมถอดใจง่ายๆ โอเค จบการอ่านไพ่นะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ